สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับการอัปเดตออมหุ้นอเมริกา EP นี้เป็น EP ที่ 14 นะครับ ส่วนการอัปเดตหุ้นไทยก็ผ่านไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะติดดอยเยอะก็ตามเนาะ แต่ก็ไปดูเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ วันนี้เช่นเคยก็จะมาอัปเดตพอร์ตหุ้นสหรัฐ ในช่วงที่ผ่านมา หุ้นกลุ่ม 7 นางฟ้าก็ถือว่าร่วงลงเยอะมากๆเหมือนกัน วันที่ผมอัดคลิปวันนี้คือวันที่ 3 กุมภาเป็นวันจันทร์ ก่อนที่จะไปดูฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้ชวนชี้แนะให้นักลงทุนซื้อขายหุ้นตามเป็นเพียงการนำมาเล่าแชร์ประสบการณ์ จากการลงทุนให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน เช่นเคยนะครับ หุ้นในพอร์ตตอนนี้ของผมก็จะมี 8 ตัวเหมือนเดิม แต่ว่าอนาคตอาจจะไม่ได้มี 8 ก็ได้ เพราะว่าในหัวอาจมีพิจารณาที่จะขายออกไปอยู่นะ แต่ว่าก็รอติดตามกันแล้วกันว่าผมจะขายตัวไหนแล้วก็เหตุผลเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าในเดือนนี้ยังไม่มีขายตัวไหนออกไป ในช่วงเดือนที่ผ่านมาผมก็ได้รับเงินปันผลจากหุ้น Apple เข้าพอร์ตมาอีกแล้ว ก็ได้มา 0.05 USD นะครับ เงินปันผลก็จะเข้าไปอยู่ในบัญชีของ DAM FCD บัญชี DAM FCD ถ้าเปรียบเทียบมันก็จะเหมือนกับเวลาเราขายหุ้นออกมา สมมติถ้าเป็นหุ้นไทยเราขายหุ้นออกมาแล้วเงินมันก็จะยังไปอยู่ในบัญชี cash balance ก่อน ก็คือยังไม่ เงินในส่วนนี้ถ้าเราไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินบาทอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ถือว่าเป็นการนำเงินเข้าประเทศ ในช่วงที่ผ่านมาหุ้น Microsoft กับ Google ในพอร์ตของผมที่อยู่ใน 2 ตัวของกลุ่ม 7 นางฟ้า ตัวแรกหุ้น Microsoft ก็หลุด 400 เหรียญลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาณวันที่ 28 เนี่ยอยู่ที่ 396.99 USD ถือว่า หลุดเป็นแนวรับอีกแนวรับหนึ่งละกัน แต่ว่าผมก็อยากให้มันมาสักประมาณ 380 เหรียญนะก็น่าสนใจ แต่ว่าถ้าจะเก็บในช่วงนี้ส่วนตัวผมเองก็ทยอยเก็บได้นะ อันนี้บอกตัวเองนะ ไม่ได้บอกคนอื่น แล้วก็ Google Alphabet ของเราก็หลุด 170 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นหุ้นเทคตัวหนึ่งที่ PE ต่ำมากๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆ อาจจะเป็นแบบความกังวลใน Google หลายๆ อย่าง ว่าอาจจะโดน ผูกขาดหรือโดนรัฐบาลหรือนู่นนั่นนี่ฟ้องอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ ไม่ค่อยเล่นกัน PE สูงเท่าไหร่สำหรับตัว Google แม้ว่าจะเป็นหุ้นเทคก็จะต่างกับตัวอื่นๆ ค่อนข้างเยอะพอสมควรถ้าเทียบกับตัว PE แม้ว่ากำไรไตรมาสที่ผ่านมาของทั้ง 2 ตัวจะออกมาดี ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ากลุ่มธุรกิจคลาวด์ของเขาอาจจะเติบโตไม่ค่อยเป็นไปตามที่ตลาดคาดเท่าไหร่ แล้วก็ปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ตอนนี้เหมือน เม็ดเงินจะไหลไปที่หุ้นจีนซะเยอะนะ เท่าที่เห็นมาก็คือจีนหลังๆก็ หุ้นปรับตัวขึ้นหลายๆตัวเยอะพอสมควร ไม่รู้เหมือนกันว่าหุ้นสหรัฐที่ร่วงในช่วงนี้จะเป็นการเริ่มสู่วิกฤตหรือเป็นโอกาสที่เราจะเข้าไปทยอยสะสม ในช่วงที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้มีการเข้าไปซื้อหุ้นตัวไหนเพิ่มเข้ามาสะสมในพอร์ต ก็จะมาอัปเดตพอร์ตหุ้นล่าสุดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 กันเลย ตัวแรกคือหุ้น Microsoft สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 27% ในพอร์ต ตอนนี้ติดลบ 4.61% ตัวที่ 2 คือ Google ตอนนี้บวกอยู่ที่ 8.73% หลังจากที่เดือนที่แล้วบวกอยู่ที่ 30% เดือนนี้กลับมาบวกเหลือเพียงแค่ 8% ถัดมาคือ Visa Visa ในช่วงที่ผ่านมา perform ดีมาก ตอนนี้กลับมาบวกอยู่ที่ 32.93% ในพอร์ต เดือนที่แล้วบวกอยู่ที่ 24% เอง ถัดมาคือหุ้น Apple ตอนนี้บวกอยู่ที่ 29.82% ก็ถือว่ายังสามารถที่จะช่วยพอร์ตได้ ถัดมาคือ MCD บวกอยู่ที่ 12.82% ตัวถัดมาคือ CrowdStrike เนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาบวกอยู่ที่ 60% และระหว่างเดือนเคยบวกไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 80% ในพอร์ต แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีการหุ้นมีการปรับตัวลดลง อาจจะเจอแรงขายในการทำกำไรบ้าง แล้วก็เก็งผลประกอบการที่กำลังจะประกาศตอนนี้ล่าสุดบวกอยู่ที่ 56.86% ในพอร์ต ถัดมาคือหุ้น HCA มีสัดส่วน 5% ในพอร์ตติดลบ 3.83% ตัวสุดท้ายคือ TMDX ตอนนี้ติดลบ 27.48% ก็ถือว่าติดลบน้อยลงจากเดือนที่แล้ว แต่ว่าก็ยังถือว่าติดลบในเปอร์เซ็นต์ที่เยอะสุดในพอร์ต ถัดมาอัปเดตบัญชีเงินฝากดาม FCD ระหว่างรอลงทุนก็จะนำเงินในทุกๆเดือนเข้ามาฝากในบัญชีนี้ ในเดือนที่ผ่านมาวันที่ 28 หลังจากที่เงินเดือนออกก็ได้มีการเติมเงินเข้ามา 1,000 บาท แล้วก็แลกมาอยู่ในบัญชีดาม FCD ก็จะได้เข้ามา 29.21 USD ตอนนี้บัญชีดาม FCD ก็จะมีเงินที่รอลงทุน แล้วก็ระหว่างรอลงทุนก็จะได้รับดอกเบี้ยสูงสุด 5% ต่อปีด้วย ตอนนี้ในบัญชีนี้มีอยู่ 142.08 USD ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ 4,859 กับอีก 14 สตางค์ แล้วก็ด้านข้างขวาก็จะเป็นกราฟที่แสดงมูลค่าสินทรัพย์นะครับ ก็จะเห็นว่าเอ้ยเริ่มโค้งลงแล้ว เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาหุ้นหลาย ๆ ตัวของสหรัฐก็ปรับตัวลดลงพอสมควร แล้วก็สุดท้ายนะครับ อัปเดตสัดส่วนการลงทุนของหุ้นสหรัฐ ตอนนี้มูลค่าลงทุนสินทรัพย์ทั้งหมดอยู่ที่ 381.63 USD ก็ถือว่าปรับตัวลดลงด้วย ราคาหุ้นของสหรัฐที่มีการปรับตัวลดลง แล้วก็ส่วนหนึ่งคือค่าเงินที่มีการเพิ่มขึ้นลดลง ตอนนี้ถ้าตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 13,051 บาทกับอีก 66 สตางค์ ภาพรวมพอร์ตบวก 10.31% อาจจะลดลงมาจากเดือนที่แล้วนิดนึง แต่ว่าถ้าเทียบกับในช่วงที่ผ่านมาที่สหรัฐเองก็หุ้นสหรัฐเองก็ปรับตัวลดลงหลายตัวเนาะ แต่ว่าพอร์ตก็ยังสามารถที่จะภาพรวมบวกเขียวได้อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับ สัดส่วนใหญ่ประมาณเกือบ 50% ก็จะเป็นหุ้น tech ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเดตพอร์ตหุ้นสหรัฐใน EP นี้ ถ้าใครมีอะไรอยากสอบถามหรือว่าพูดคุยกันก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย